คลิปนี้มาออกแบบ logo กันฮะ อันนี้ logo เก่านะที่ผมวาดเล่นๆนะครับผม <laughs> โอเคฮะ ก็ ผมทำใน Procreate นะครับ แล้วก็จะทำ จะ Export เป็นไฟล์ PSD นะครับ มาแต่งต่อใน Photoshop นะ โอเค คร่าวๆนะครับ ก็ต้องร่างแบบก่อนเนาะ ผมมาคอนเซปต์ประมาณนินจานะครับ นินจานะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็น logo ตรงนี้เป็น logo เนาะ ฟึบ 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 มีมีดสักหน่อยนะครับ เพิ่มความน่าเกรงขาม ประมาณนี้ คร่าวๆคร่าวๆ อันนี้อาจจะเอาเป็นมือจับไว้ก็ได้นะครับผม สมมตินะครับ สมมติ อันนี้คือออกแบบผ่านProcreate นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเค หลังจากนั้นเราจะเริ่มลงสีกัน ไม่ใช่ลงสีลงลายเลยลงเส้น นะฮะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็หน้าจะอยู่ตรงนี้ปึ๊บ ไม่เอา โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมเนาะ ผมก็จะประมาณนี้ เอานี่ดีก่อนดีกว่าปึ๊บ เสร็จแล้วหูไม่มีนี่หว่า ลืมไป ก็แก้ไขกันหน้างานนะครับ ง่ายๆ เพราะว่าเรา ทำสนุกสนุกอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ เอาประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ใส่จะงอยเส้นผมให้นิดนึง นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นหน้ากาก เอาประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ฟึบฟึบ อันนี้หน้ากากสีดำนะครับ ผมก็น่าจะเป็นสี อาจจะเป็นสีอื่นนะครับ เป็นสีแดงอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค เสร็จแล้วมือจะอยู่ตรงนี้ 1 2 3 4 5 ฟึบนะครับ แล้วก็มีเกาะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อ ตรงนี้ก็จะเป็น logo กิล ตรงนี้เป็น logo นะครับ ฟึบเข้าไป เห็นนะ โอเค หลังจากนั้นก็จะมีมือตรงนี้เนาะ ฟึบฟึบ ฟึบ 1 2 3 4 โอเค ตรงนี้ก็เสื้อนะครับ แล้วก็แขนอยู่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นดาบ เอ้ย เป็นมีด โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เป็น logo ง่ายๆนะครับ logo ง่ายๆ โอเค เสร็จแล้วเราจะลงสีนะครับคุณผู้ชม จะลงต้องลงสีแขนก่อน ให้แขนมันบังเนาะ เสื้อจะเอาสีม่วงนะครับ ตัวเสื้อเป็นสีม่วง เอาเดี๋ยวดีกว่า ผมว่ามันทับกันเนาะ ต้องลบจุดที่ทับกันก่อน ปึ๊บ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  มันถึงจะได้เห็นแบบชัดเจนนะครับ ประมาณนี้ โอเค หลังจากนั้นลง layer เสื้อครับ เสื้อผมเอาเป็นสีม่วงนะ เสื้อ เสร็จแล้วก็จะเป็นผมสีแดง ผมแดงออก แดง แดงไม่แป๊ดนะครับ ใช้คำว่าอะไรดีวะ ฟืบเข้ามาทางนี้ฟืบโอเค คร่าวๆคร่าวๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีดำเป็นผ้าคาดนะฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ปึ๊บ เสร็จแล้วอาจจะใส่ความโหดร้ายของมันด้วยสีแดง ปึ๊บนะครับ สุดท้ายก็กลับไปแก้อยู่ใน Photoshop เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าอันนี้เราแค่ ดูสีคร่าวๆก่อนแค่นั้นเองฮะ ว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีคาดขาวนิดนึง ฟึบฟึบฟึบ ประมาณนี้ แล้วก็ตรง หมวกด้านล่างอาจจะเป็นสีเทาก็ได้ เสร็จแล้วตรงแขนใส่สีเนื้อเข้าไป ตรงแขน นะครับ ตรงมือ เสร็จแล้วตรงมีดนะฮะ ฟึบ ต่อมาก็ตรงด้านล่างสุด โอเคคร่าวๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปึ๊บ เราก็กดแชร์เป็น PSD นะครับ แล้วก็ทำต่อในโปรแกรม Photoshop นะครับผมต่อมาเดี๋ยวเราไปทำต่อใน Photoshop นะฮะ หลังจากที่ทำในProcreate นะครับ ก็จะมา หน้านี้เนาะ นะฮะพอมาหน้านี้เนี่ยนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนสีทั้งหมดได้เลย เช่นผมสมมติว่าผมตัวนี้นะฮะ ผมก็ดับเบิลคลิกก็เปลี่ยนได้เลยครับ Color Overlay นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปเห็นไหม นี่ฮะ ขอไปฮะ เพิ่งทานข้าวมา เนี่ยฮะ Color Overlay เห็นไหมคุณผู้ชม ก็เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับสี อย่างที่ผมบอกนะว่าเราทำแค่สีคร่าวๆไว้เฉยนะฮะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาปรับใน Photoshop อยู่ดีนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ผ้าปิดปาก ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เนี่ย คือเราลงสีไว้แค่ให้รู้คร่าวๆครับ ให้รู้คร่าวๆว่ามันใช้สีนี้นะคร่าวๆแค่นั้น นอกนั้นเราก็สามารถเอามาปรับได้ทีหลัง ผมเอาประมาณนี้แล้วกัน นะ โอเค พวกเงานี้เอาไว้ก่อนนะ โอเค แล้วก็ถ้ามันมีจุดที่ผิดพลาดแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ ก็ลบได้เพิ่มได้ทำได้หมดนะครับ ค่อยว่ากันทีหลังอะไรประมาณนี้เนาะ ตัวนี้เนื้อหายไปก็เติมได้ บางทีเราอาจจะ วาดไม่เต็มเราก็เติมเข้าไปฮะ นี่เห็นไหม ง่ายๆฮะ โอเคสมมติว่ามีดตัวนี้ มีด ฟึบ color overlay ครับเราก็เปลี่ยน นี่ มีดของเราก็จะมีมิติขึ้นมาทันทีเห็นไหมฮะ แค่นี้เองนะครับ ทีนี้เราก็ เก็บรายละเอียด ในจุดที่เราวาดไม่ถึง บางทีเราก็ หลงลืมไปก็มี นะครับประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยว layer ตา สาดสีแดงเข้าไป ฟึบ นี่ เห็นไหมฮะ ง่ายๆ อาจจะแดงจ๋าไปเลยก็ได้ นะครับ ฟึบ ฟึบ นี่ฮะ แล้วก็ส่วนชุด ส่วนของชุด ก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง เอาม่วงนี้แล้วกัน เลือกเป็นเรเดียน ไม่เอา เลือกเป็น linear แล้วกันนะครับ ก็ปรับไปเรื่อยครับผมคุณผู้ชม มัน อย่างที่ผมบอกนะ มันไม่มีสูตรตายตัวนะ โอเค ฟึบฟึบ ส่วนของแขนตัวนี้ กับตัวนี้ให้มันรวมกันดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมครับ สีม่วง เราอาจจะตัดกัน สีม่วงอาจจะตัดกันนิดนึงก็ได้ ฟึบ เดี๋ยวนะ ผมหมุนไปหาจุดที่ผมพอใจก่อน นะครับ แล้วก็เติมนี่ฮะ มันเป็นจุดขาวๆอยู่เราก็เติม เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ มันเป็นจุดขาวๆเราก็เติมฮะ อันนี้สมมติว่ามันเลยมาเราก็เติม อ๋อ layer แขนนี่หว่า ตอนนี้ layer แขน เดี๋ยวนะ ใช้สีเนื้อ ถ้ามันเกินมาเราก็ลบทิ้งฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค มันขาดเราก็เติม เกินเราก็ลบครับผม แค่นั้นเอง ตัวนี้ก็ มีนิดหน่อย ได้อยู่ ตรงปากนี่ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงดีกว่านะครับ มันดูเกินกันกับอันนี้เกินไปนะ เอาสีเดียวกับผมไปเลย ง่ายดี นี่ นี่ เกินเราก็ลบครับ อย่างที่ผมบอกไป เสร็จแล้วก็ เอาเงาเข้ามานะครับ ผมวาดเงาต่างหากนะ ผมลืมถ่ายตอนวาดเงาเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่ฮะ ก็เข้าประมาณนี้ เห็นไหม เสร็จแล้วก็ชื่อกิลครับผม ชื่อกิลชื่อกลุ่มชื่อแก๊ง เดี๋ยวผมมีตารางสีดำอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเอา ตารางสีดำเข้ามาเป็น background แล้วกันมันถึงจะได้เห็นชัด โอเค Ctrl T ขยายใหญ่นะครับ โอเค ตรงเส้นผมอาจจะเลยออกมาแบบนี้ก็ ลบก็ได้นะครับ ลบให้มันดูเป็นระเบียบก็ได้เช่นกัน นี่ นี่ ฟึบ โอเค เสร็จแล้วก็ชื่อกลุ่มชื่อแก๊งนะฮะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็วาดเลยออกมาเว้ย อะไรวะเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นสีลองดู เอาสีนี้ก็เลยก็ได้ครับ ตัดกันดี นะฮะ ชื่ออะไรเดีย E A ชื่อกลุ่มชื่อแคนดีอะไรดีวะ โอ้โห ผมก็ลืมนึกชื่อ KRU KRU คุณครูแล้วกัน KUNKRU นี่ <laughs> ชื่อกิว ชื่อแคลนคุณครูนะครับ คนครูดีกว่า KONKOL เอ้ย คนครู KON นี่ไง คนครูครับผม สมมตินะ สมมติ ฟึบเรียบร้อยครับผม ไม่ต้องเอียงก็ได้ ถ้าเอียงก็ Ctrl T นะครับ ถ้าอยากเอียงนะเดี๋ยวผมตรงๆไปเลยดีกว่า ผมว่ามันดูเท่ดี คนคู่นะฮะ หลังจากนั้นทำไงต่อ ก็จะ double click แล้วก็เรามาเล่นลูกเล่นที่ Gradient Overlay ฮะ เราจะทำสีไหนล่ะ ตามสบาย ฟึบก็ได้ สมมติว่าผมเอาสีทองนะครับ แล้วก็ stroke ใส่ขอบเข้าไป stroke เลือกเป็น gradient ฮะ ปึ๊บ สมมติว่าตอนนี้เนาะ แล้วก็ inner glow ผมใส่ inner glow ด้วยอะ ลองดูว่ามันเห็นไหมไม่มี ไม่เห็นเว้ย ต้อง inner shadow เดี๋ยวนะ มันจะเห็นไหมเนี่ย น่าจะเห็นครับ inner shadow เดี๋ยวนะ ได้ inner shadow ได้ ฟึบ คนคู่ stroke เอาใหม่ stroke เอาสีเดิม แต่ว่าเพิ่มความมืดเข้าไป อาจจะเพิ่มความมืดเข้าไปหน่อย โอเค บางทีมันก็ต้อง ดูความเหมาะสมด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบว่า ใส่แล้ว บางทีเราใส่ลูกเล่นเยอะไปคนอ่านไม่ออกก็จบเหมือนกันนะครับ วันนี้ โอเค เสร็จแล้วผมใส่ Drop Shadow สักหน่อย Drop Shadow คือใส่เงานะครับ นี่ใส่เงาตัวนี้ ฟึบ คนคู่นี่ สมมติว่าเดี๋ยวใส่ ความระยิบระยับให้กับมันนะครับ ผมใช้บัตร ผมทำบัตรเป็นดาวไว้อยู่ ตัวนี้ใช่ไหมไม่ใช่ ตัวไหนตัวนี้ครับ ดาว บัตรดาว บัตรดาว ใช้สีประมาณนี้ ฟึบ ฟึบ อ่ะฟึบนะครับ เฮ้ย ใช้สีขาวเลยดีกว่าใช้สีขาวเลยดีกว่า นี่ ให้มีความเปล่งประกายนิดนึงนะครับ สมมุติว่าเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะรวม layer ทำยังไงนะครับ แต่ว่าก่อนจะรวม layer คุณผู้ชมต้อง save เป็นไฟล์ PSD ก่อนก็ได้ฮะ เพราะว่ามันถึงจะไปแก้ไขได้เนาะ เพราะว่าถ้าเรารวม layer มันแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับ logo นะ logo 888 แล้วกัน ผมตั้งมั่วๆไปนะครับ เสร็จแล้วจะรวม layer นะครับ ปิดหน้าต่าง background ออกนะครับ ให้มันเหลือแค่ logo ของเรานะครับ Ctrl E นะฮะ Ctrl Shift E เสร็จแล้วมันก็จะรวมให้เป็นแบบนี้นะฮะ เป็นแบบนี้นะ โอเค หลังจากนั้นผมจะใส่ double click ครับผม ใส่ stroke สีดำ เอ้ย หรือเป็นสีทองแบบนี้ดีวะ สวยดีเว้ย ลอง stroke แบบนี้ดูครับ เสร็จแล้วเราลองหาสีที่เราชอบดู แบบนี้ก็สวย แบบนี้ก็สวยฮะ สมมติว่าแบบนี้เนาะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็ค่อยๆมาเก็บรายละเอียดทีหลังครับ บางทีมันก็เล็ดลอดจากสายตาเราไป อย่างเช่นรูปนี้ อันนี้ เห็นไหม เราก็ค่อยๆลบนะครับ จุดไหนที่มันโผล่ออกมาแบบนี้ ค่อยๆลบไปขอบๆ บางทีเราอาจจะมีความผิดพลาดในการวาดนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ double click อีก ผมจะใส่ stroke อีกหนึ่ง stroke นะครับ เป็น stroke สีขาวแล้วกันใช้ color สีขาวแล้วก็ปรับไซส์ให้มันใหญ่ เอ้ยหรือสีดำดี เอาลองดำดู เอาดำดีกว่าฮะโอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว logo คนคูลนะ ต่อมา สมมุติว่าผมดูแล้วผมไม่พอใจ ผมอยากได้หน้าตามันเล็กกว่านี้นะครับ ปรับหน้าตามันได้ไหมฟิลเตอร์ฮะ Liquify แล้วก็ตรงนี้นะครับบอใบไม้ลอลิงลองดู แล้วก็เราลองปรับขนาดปรับขยับดูนะ นิดหน่อยๆเราอาจจะมีการปรับนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้มัน ดูแบบว่า ดูเฉียวขึ้นดูซิ่งขึ้นก็ได้ นี่ฮะเห็นไหมคุณผู้ชม ปรับมากไปมันก็ไม่ดีนะครับ ปรับเอาแค่พอประมาณ ผมเอาประมาณนี้นะครับ โอเคปึ๊บ อันนี้แบบเดิม มันจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ เราบีบนิดนึงให้มันเล็ก มันก็ดูแบบเฉียวขึ้นเนาะดูเฉียวดูซิ่ง นะครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวผม เอาอะไรดี Free Fire ใช่ไหม FREEFIRE สมมติว่าเราจะไปแข่ง Free Fire รูปนี้ โอเค แล้วเราก็เอา logo เราเข้าไป ฟึบเรียบร้อยครับ คนคู logo คนคูมาแล้ว นี่ clan ของเรานะครับ เป็นไงคุณผู้ชม เจ๋งป่ะ คนคูนี่เดอ เท่จะตายนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทำ logo แกน logo แก๊งนะ ก็คือทำเอง 100% นะครับ ไม่ได้พึ่งโปรแกรมสำเร็จรูปเลยนะฮะ ข้อเสียของการทำโปรแกรมสำเร็จรูปคืออะไรรู้ไหมฮะ ก็คือ logo มันจะซ้ำๆกัน ซ้ำๆกันไปหมดนะมันไม่มีความเป็นเอกลักษณ์ของ clan ตัวเองของกลุ่มตัวเองของกิลด์ตัวเองนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณออกแบบตั้งแต่นับหนึ่งไปเลยนะ จนสำเร็จอย่างที่ผมทำเนี่ยนะฮะ โอเค มันอาจจะไม่สวยเท่ากับ logo สำเร็จรูปที่เขามีมาให้ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะมีเลยก็คือความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ความเป็นเอกลักษณ์ความ ใครเห็นก็จำได้เนาะเพราะว่ามันไม่เหมือนใครจริงๆนะครับ ประมาณนี้แหละในการออกแบบ1 logo นะครับ ใช้ทำยังไงนะครับ ขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกอย่างที่ผมบอกเนาะ อย่าลืมว่าทำจาก Procreate นะครับ เริ่มจาก 1 มาเลยนะจนสำเร็จเป็นแบบนี้แหละนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเคครับคุณผู้ชม ฝากไว้ด้วยนะครับในการทำ logo 1 logo นะครับ ขั้นตอนก็ประมาณนี้แหละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ